ก่อนที่จะไปรับชมคลิปมาพบกับผู้สนับสนุนใจดีของเราก่อนนะครับผมกับร้าน The Hunt Shop บริการรับเติมเกมนะครับมือถือต่างๆนะครับมีให้เลือกมากมายนะครับตั้งแต่ Roblox แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับสำหรับร้าน The Hunt Shop ส่วนเกม Guardian Tales ของเรานะครับแพ็กเกจต่างๆก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมมีแพ็กเกจเติมเพชรนะครับผมแพ็กเกจที่มันอยู่ประจำแพ็กเกจ World Gear Pass และเป็นแพ็กเกจอัปเดตใหม่ๆนะครับสำหรับเกม Guardian Tales นะครับไปเติมกันได้ที่ร้าน The Hunt Shop นะครับเติมได้เติมดีไม่มี refund ต้องที่ The Hunt Shop โอเอซิสนะครับผมโอเคครับผมปะลุยกันต่อกับด่านที่3นะครับ ด่านนี้ข้างบนก็จะมีของข้างล่างก็จะมีของเดี๋ยวค่อยมานะครับตรงนี้ เฮ้ยมีมอนเฮ้ย โดนไหมครับผมโดน damage แค่75นะครับส่วนมันโดนเป็น <laughs> หมื่น นี่เลยครับผมของการ up นะครับโอเคตรงนี้ก็ โยนไป ผมมีทางลัดไหมคุณผู้ชมนะ ฮึบ ฮึบ นี่ ระเบิดละตรงนี้ถือไปด้วย โอเคตรงนี้โยนไป จริงๆไม่ต้องโยนก็ได้นะผ่านกัน เพราะว่าตรงนี้เราเบิดไอ้นี่ไปแล้วนะครับ ทางลับทางลัดทางลัด <laughs> ทางลัดแต่วิ่งกลับไปฝั่งนู้นไม่ทัน ไกลไปโอเคเรามาทางนี้ ถือไปหนึ่งลูก โอเคฮึบ เอาละ ตรงนี้หยิบโยน หยิบมาอีกโยน ฮึบเอ้ยโอ้โหไม่เข้า ผมกัดให้มันลงปุ่มเนี่ยมันจะได้เปิดตรงนี้พร้อมกับระเบิดไอ้พวก กลุ่มตรงนี้ด้วยนะครับแหมไม่ได้ฮะ ไม่หล่อเลย <laughs> โอเค ตรงนี้เราก็โยนระเบิดไป โอเคครับผมรอแป๊บ โอเคกะจังหวะนะครับไป let's go ตรงนี้ก็จะมีไอ้นี่นะครับผมดันลงมาหนึ่งที่แล้วก็ไปเลย ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของของตรงนี้เฟสเบสนะครับเก็บด้วยนะ ละลาถ้าถ่ายแบบนี้แล้วก็ด้านข้างของข้าจะต้องออกมาดูดีมากเอ้านี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยนี่มันเรื่องอะไร นี่มันไม่ใช่เซ็กซี่ไปหน่อยเหรอ อุ๊ยที่รักแอบดูข้าอยู่เหรอ มันเป็นผู้หญิงเหรอเนี่ยเกินนะใครๆก็ละสายตาจากข้าไม่ได้หรอก ฮ่า หุ่นข้าดีขนาดเนี้ยแต่ก็ต้องใส่เสื้อเกราะปิดหุ่นเอาไว้หมดนะ อย่าเข้าใจผิดไปนะที่รัก นี่มันแค่เสื้อเกราะพลังป้องกันสูงใช่นะ เดิมทีเสื้อเกราะแบบเนี้ยจะยิ่งมีพลังป้องกันสูงนะเจ้าสนใจไหมล่ะ เอาเบอร์ติดต่อมาเดี๋ยวจะส่งลิงก์ให้ว่าซื้อจากไหน ครับนักรบโรคจิตกำลังติดตามคุณพระเจ้าทำไมเป็นงั้นล่ะโป๊ไปหรือเปล่าเนี่ยสไตล์ข้าเหมาะกับแนวใสๆมากกว่าใช่ไหมล่ะ <laughs> ใสก็บ้าแล้วมึง <laughs> โอเคมาถึงตรงนี้แล้วครับโยนหนึ่ง โยนสอง ปึ๊บแล้วก็มาโยนข้างล่างอึ๊บ โอเคเรียบร้อย โอเคแล้วก็เข้าประตูนี้ก่อนนะครับ เพื่อ มาเก็บตรงนี้นะครับผมโอเค กลับไปเรากลับไปไม่ได้แล้วใช่ปะ เพราะฉะนั้นเราต้องลงทางนี้เลย เราเปิดประตูทางนู้นไว้แล้วแสดงว่าเรากลับได้ อ่ะเราลงทางนี้เลยนะ เพื่อมาเก็บของ <laughs> ต้องเปิดประตูไอ้ตรงนั้นไว้ก่อนนะครับไม่งั้นเราจะผ่านไม่ได้นะ โอเคมาตรงนี้นะตรงนี้อีกนะครับที่ยังไม่ได้เข้านะ โอเคแล้วก็ quest ข้ากำลังเตรียมหาเปิดร้านอยู่นะโอเคครับเตรียมเปิดร้าน เพราะฉะนั้น quest ช่วยฟังคำของข้าสักอย่างสิ ก็จะคอแห้งเป็นผงเลยนะช่วยซื้อน้ำให้ข้าหน่อยได้ไหม โอเอซิสมันไกลมากจนข้าไม่อยากไปอ่ะ ช่วยเอามาให้ข้าทีแล้วข้าจะมอบเงินรางวัลให้อย่างงาม ตรงนี้ก็จะมีเป็น quest นะครับถ้าเกิดใครอยากได้ทองนะครับหรือว่าใครอยากได้นี่ ก็แล้วแต่เลยนะครับจังหวะนี้ โอเคยอมรับนะ น่าจะมีคนขายน้ำอยู่แถวโอเอซิสนะโอเคไปครับ ถ้าเกิดอยากได้ทองก็เลือกไม่ให้2รอบนะครับแล้วก็ให้มันเป็นรอบที่3ถ้าเกิดอยากได้ EXP ก็เลือกไม่ให้มันทั้งหมดเลยนะ น้ำเย็นเจี๊ยบๆสดใหม่จ้าน้ำเย็นสดชื่นนะราคา 1,000 ทองน้ำแร่คุณภาพราคากลางเป็นกลาง 5,000 นะครับซื้อน้ำแร่มา เพราะมันจะเอาน้ำแร่นะครับขอบคุณจ้าโชคดีนะ โอเค แล้วก็เอามาให้มัน โอ้น้ำแร่สภาพ ความเป็นกลางที่รักของข้า รีบเอามาให้ข้าซะข้าจะให้รางวัลเจ้าเป็น 1,000 ทอง นี่คือน้ำแร่สภาพกลางที่ท่านขอ มีเหตุผลไหมว่าทำไมต้องท่านต้องยึดติดกับน้ำแร่สภาพกลางให้เลือกข้อนี้ละครับถ้าเกิดใครอยากได้ XP นะน้ำแร่คุณภาพดีมีรสชาติที่แตกต่างกันออกไป นะครับผมแต่ว่าเมื่อไหร่ก็เอามาให้ข้าแล้วกัน แต่น้ำวันนี้ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะ ดีครับพิจารณาแล้วว่าวันนี้อากาศร้อนเป็นพิเศษเนี่ยงั้นข้าจะให้รางวัลเจ้าเป็น 4,000 ทอง ตัวนี้ใครอยากได้ 8,000 ก็ข้าจะลองคิดอีกหน่อยว่าจะตัดสินใจอันนี้นะครับ ขอน้ำให้ข้าทีสัก 8,000 ทองเป็นไงล่ะเราต่างให้ประโยชน์นะ ถ้าใครอยากได้ทองตรงนี้ 8,000 ก็กดได้เลยแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ EXP กดอันนี้ ผมอยากได้ EXP นะเพราะฉะนั้นผมจะกดอันนี้ร้อนหรือเปล่าเนี่ยความอดทนของเรามีจำกัดนะ อาจจะไปส่งคนอื่นช่วยแล้วกันส่วนน้ำเนี่ยเจ้าเอาไปเถอะนะครับพอคาเรื่องมากได้ EXP ปะ <laughs> ตามนี้นะครับผมเอาละปะแล้วก็ลุยต่อนะ ตรงนี้จบละ โอ้ทำไงดีเนี่ยน้ำส่วนคางวันนี้หมดแล้วขอโทษนะ <laughs> ใช่เพราะกูซื้อไปแล้วเมื่อกี้ quest มันให้เราขึ้นข้างบนนะครับแต่ว่าเราจะยังไม่ขึ้นนะ เพราะว่าภารกิจของเรายังไม่เสร็จยังไงล่ะตรงนี้ถ้าเกิดคุณยังไม่เปิดเหมือนผม คุณก็วางไม่ได้นะครับ เราต้องไปตรงนี้ โอเค เฮ้ย เฮ้ย นัดเดียวแตกจ้า ตรงนี้นะครับจะมีทางขึ้นไปข้างบนกับทางลับ คือวิ่งตรงไปเลย โอเคผ่านมาแล้ว เอาละ ทางลับนี้นะครับผู้เล่นใหม่มักจะไม่รู้ <laughs> นะครับผมเราก็จะได้ส่วนของวิดีโอตรวจสอบผู้ใช้ตัวตนเสร็จสมบูรณ์ วิดีโอที่4ยังไงล่ะ โอเคเรียบร้อย แล้วก็หีบ โอเคเราเมาแค่นี้ครับ <laughs> เมาแค่นี้ แล้วก็กลับได้ และอันดับต่อไปเราต้องขึ้นไปข้างบนนะเพราะฉะนั้นวิ่งเร็วๆ วิ่งเร็วๆวิ่ง โอเค ลงตรงนี้นะครับเพื่อ มาเก็บตรงนี้เราค่อยลงตอนนี้คือภารกิจตรงนี้ก็หมดแล้ว ต่อไปก็ quest ได้ โอ้พระเจ้าได้โปรดช่วยข้าด้วยฮะ บอกเขามานะว่า ผู้นำของเจ้าออกไปไหนแล้ว ข้ามหุบเขาไปทางเหนือไปยังสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะนี่เนี่ย เอาละอย่างนั้นเอากุญแจผ่านด่านตรวจมาที่โอซิสที่ถูกซ่อนไว้อยู่ที่ไหน ข้าบอกไม่ได้อ่ะ ท่าทางจะยังโดนน้อยไปสินะ นี่เจ้าเข้ามาได้ยังไงกันน่ะ ฮะ บ้าเอ้ย เจ้านั่นหนีไปซะได้ บอกมาซะว่าเพื่อนของเจ้าน่ะหนีไปไหนแล้ว <laughs> เจ้าโง่ท่านผู้ยิ่งใหญ่จะต้องมาช่วยเราแน่นี่แน่ นี่แน่ นี่ โอ้ย เอาละถ้าพวกเจ้าไม่รีบอยากจะเจอพระเจ้าอันอดสูนั่นส่งตอนนี้จงตอบข้ามา เข้าใจแล้วจะเจ้านั่นหนีไปทางโพรงทรายน่ะ และคนที่ถือกุญแจก็คือเจ้านั่นนั่นแหละ ดังนั้นโปรดปล่อยข้าไปเถอะขอร้องละ เจ้านี่ปากเปราะซะจริงนะนี่แน่นี่แน่ เฮ้ยเจ้าน่ะไปนำตัวเจ้าคนที่ถือกุญแจมาที ข้าจะลองรีดข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาจากเจ้านี่ดูสักหน่อยนะ ครับพี่ ได้ครับเดี๋ยวผมจัดการให้พี่ไม่ต้องกลัว นะ เจ้านั่นแข็งแกร่งเกินไป เดี๋ยวผมจัดการให้แป๊บนึงพี่แป๊บนึงนะ <laughs> ไป ตรงนี้เราเคลียร์หมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวิ่งไปเลย วิ่งรอมันด้วยนะ <laughs> ไม่งั้นมันจะไม่วิ่งมา โอเค วิ่งเป็นเพื่อนเลยกู ตุ๊กกี้ตื้อนี่เอามาถึงนี่จนได้นะ ไม่รู้เลยสินะว่าที่นี่จะกลายเป็นหลุมฝังศพของเจ้า ท่านสัตว์ประหลาดทรายด้วยประสงค์แห่งพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่โปรดนำทางเจ้าลูกแกะโง่ตัวนี้ไปสู่ความตายด้วยเถอะ เฮ้ยสัตว์ประหลาดในทรายเสียใจด้วยนะที่ท่านถูกเลือกเป็นเหยื่อวันแรกของข้า ก็มาดิครับจะยงจะเหยื่ออะไรก็โดนไปครับ เฮ้ยโอ้โดนหนวดปลาหมึก เอื้อเอื้อเอื้อ โดนไปซะมึง skill อันถั่วที่เดียวแตก เมื่อกี้ถ้าเราไม่ up มาเยอะขนาดนี้น่าจะโดน สองสวิตแตก ถึงเจ้าจะล้มสัตว์ประหลาดได้แต่ก็จับข้าไม่ได้หรอก เจ้าโง่ยืนอยู่ตรงนั้นไปตลอดชีวิตเธอใช่ครับเดี๋ยวกูก็ไปทางนี้วืบมึงก็เรียบร้อยเฮ้ย ใครวางกล้วย <laughs> เรียบร้อยเจ้าจะต้องได้รับการลงทัณฑ์จากพระเจ้า นี่แน่ยกมาเลย แล้วเราก็เก็บเหรียญให้หมดหมดแล้วยังเนี่ยหมดแล้วเนาะ โอเคไป พี่ชายกูรอมึงอยู่นะไป หยุดสักที แม่ช่วยข้าด้วย ไม่นะช่วยด้วย เจ้าพวกนี้ถึงเจ้าจะทดสอบความศรัทธาของข้ายังไงก็ล้มข้าไม่ได้หรอก เฮ้ยข้าอยากเห็นฝีมือของเจ้าดูสักครั้งหนึ่งนะ ทรมานเขา ข่มขู่ด้วยอาวุธนี่แน่นี่แน่ยังไงยังไงเอ๊ะ ไม่ว่าเจ้าจะทำยังไงข้าก็ไม่มอบกุญแจให้หรอก ตะกจี นี่แน่นี่นะเอ้ย <laughs> หลอกล่อด้วยกล้วย เฮ้ยกล้วยนี่กล้วยของข้า ได้โปรดขอร้องละขอกล้วยให้ข้า ก็ได้กุญแจแค่ให้ก็จบแล้วใช่ไหมนี่ไง กุญแจคนคลั่งนะเราให้กล้วยไปข้าให้ไปแล้วจบได้หรือยังช่วยปล่อยข้าที ข้ามีเรื่องสงสัยอย่างหนึ่งเกี่ยวกับผู้นำของพวกเจ้านะ ไม่นะมีแค่สิ่งนั้นที่ข้าพูดออกไปไม่ได้ งั้นเหรอ ถ้างั้นแบบนี้ล่ะ ตอนนี้พร้อมจะตอบหรือยังฮะ ก็บอกว่าข้าตอบไม่ได้ไง ข้าจะบอกเองข้าจะบอกทั้งหมดเลย ฮะตอบมา ดีมากเป็นเพราะเจ้าถึงได้ข้อมูลดีๆมาเนี่ย คงต้องมอบของขวัญให้เด็กน้อยใจดีที่ทำตามคำสั่งหน่อยสินะ ถือกุญแจแล้วอ่ะ ตามเข้ามายังข้างเหนือของโอเอซิสซะ ส่วนพวกที่เหลือแล้วแต่เจ้าจะจัดการนะ ตรงนี้นะครับใครจะกดก็ได้หรือว่าไม่กดก็ได้ถ้ากดก็ ความชั่วก็จะขึ้น <laughs> แล้วหลอดความดีที่เราได้มานี่ก็จะหายวับลงไปเลยนะครับโอเคเพราะฉะนั้นไม่กด ไขกุญแจ เจ้าก็ฝีมือดีกว่าที่เห็นนี่เอาไว้คราวหน้ามาลองกันใหม่นะครับ และเราก็เจอหีบตรงกลางนะครับเราก็จะเจอ Android นั่นเองนะครับผม โอเค Android อยู่ด่าน3นะ อุ้ย ให้เงินกับให้ EXP เราแล้วก็มึงล่ะต่อฮัลโหลมัน no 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 อะไรอีกสมบัติข้าก็ให้ไปแล้วนี่นะ ทางท่านจะช่วยไปตามทางของท่านได้ไหม หรือว่าปราสาทลอยฟ้าเป็นรอยของปราสาทลอยฟ้าใช่ไหม System robot System reboot System reboot Complete
สวัสดียามเช้าท่านอัศวิน การตอบสนองเมื่อกี้คือ ข้อมูลชั่วคราวถูกลบทิ้งทั้งหมดเนื่องจากระบบรีบูต
นี่เจ้าอู้งานเหรอ
Android ไม่จำเป็นต้องพักผ่อน
แต่เมื่อกี้เห็นหลับนี่นะ
ดำเนินการขั้นตอนกู้คืน ตรวจสอบสิทธิ์ของผู้ใช้รับผิดชอบการค้นหา ตรวจสอบตำแหน่งปัจจุบันของปราสาทลอยฟ้า
พบคนงานปราสาทลอยฟ้าสามารถลบสิ่งก่อสร้างได้หลายอย่างในครั้งเดียว เย้
และพบกันที่ปราสาทลอยฟ้า
เกลียดเสียง robot ตัวเองเฉยเหลือเกินเราเนี่ย ผมเกลียดเสียง robot ตัวเองเหลือเกินผมทำเสียงหุ่นยนต์ยังไงดีวะ ทุกคน หรือว่าแบบนี้ดีแล้ว โอ้ยอยากทำเสียงหุ่นยนต์ให้มันเหมือนๆ <laughs> โอเค คุยนะคนนี้ เจ้าฮาวิเตอร์ช่วยเขาไปตอนนั้นนี่นะ เป็นงั้นเหรอ แน่ละ จะไม่เผชิญหน้ากับฮาเวสเตอร์ที่น่ากลัวนั่นนะ ข้าจะไม่เดินตามต้อยๆเป็นถึงทะเลทรายอันขรุขระหรอกนะ เจ้าหลงรักข้าแล้วสิ เอาหน้านี่ไม่ใช่เรื่องน่าตกใจอะไรขนาดนั้นหรอกนะ ข้าคือที่ท่านสาวน้อยนี่นะ <laughs> เป็นเรื่องที่พวกเราที่ได้รับการศึกษาเหมือนกันพวกเราก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ได้เฟสเบส ที่ท่านต้องตัวใหญ่และแข็งแรงภาพลักษณ์จิ๋วของที่ท่านเป็นเพราะถูกปลูกฝังได้ <laughs> เรียบร้อย แล้วเจอกัน ตรงนี้ quest นะครับ ดูเหมือนว่าช่วงนี้มีน้ำเดลซิสก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ครอบครัวของเราไม่ได้กินน้ำมาเป็นเวลา2 วันแล้ว ได้รับข้อมูลเกี่ยวกับกำเนิดน้ำโอเอซิสนะครับ ปลดล็อก stage ความช่วยเหลือจากโอเอซิสแล้ว โอเค โอเค ตรงนี้มีเหรียญ <laughs> ตรงนี้ผมไม่รู้แล้วผมลืมละ เก็บดาวทองกับเหรียญอีก2เหรียญ 2เหรียญน่าจะอยู่ตรงนี้โอเคของ1อันข้างล่างน่าจะมีเหรียญ2อันโอเคเรียบร้อยครับ ครบจบนะครับผมต่อไปก็ไปทางนี้ได้เลยโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ด่านหน้านะครับ